มีข่าวลือเขาว่าน้องอุ๋งอิ๋งหัวใจใหญ่กว่าตับ จริงไม่จริงเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟัง <laughs> ต้องบอกว่า ลุงดูน้องอิ๋งมาปีเศษๆเนาะ ก็เห็นว่าน้อง หลายๆอย่างที่ทำให้เราเห็นทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC เห็นว่า น้องอุ๋งอิ๋งหัวใจใหญ่กว่าตับ ในหลายเรื่องนะครับ หลายเรื่องเลยที่เห็นชัดๆ ลุงขอยกมาสัก 4-5 เรื่องหลักๆที่น้องมีหัวใจใหญ่กว่าตับ ก่อนจะไปเรื่องที่หนึ่งฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาว ข้อที่หนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าน้องอิงหัวใจใหญ่กว่าตับ ช่วงแรกๆที่น้องมานะครับ เราจะเห็นน้อง เป็นคนที่ ใจบุญสุนทานในการ ช่วยเหลือ คนที่มาขายของหรือคนแก่หรือเด็กที่มา อยู่ตามหน้า เขาเรียกอะไรหน้า วิก หน้าสังกะสีตามร้านค้าอะไรเงี้ยมาขายของน้องเจอน้องจะ ช่วยเหลือ ในหลายๆครั้ง คุณยายแก่ๆที่มาขายของน้องก็ช่วยเหมา หลายๆครั้งที่เห็นนะนี่คือข้อแรกที่เห็น เคสแรกที่เห็น เคสที่สองที่เห็นน้องก็ไปช่วย เขาเรียกแบ่งข้าวแบ่งอะไรให้กับ สัตว์ที่อยู่ตามหน้า ร้านสะดวกซื้อเวลาน้องไปซื้ออ่ะน้องก็จะไปแบ่งให้นั่งกินตัวเองด้วยแบ่งให้ สรรพสัตว์ที่อยู่รอบหมาแมวอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ใกล้ๆนะครับ หัวใจน้องใหญ่กระตับในเรื่องนี้จริงๆน้องเกิดมาเพื่อแบ่งปันจริงๆ เรื่องที่สามที่พบได้บ่อยๆเห็นได้โดย ชินตาแล้ว การแบ่งปันรายได้ที่น้องมีให้กับ กลุ่มต่างๆภายในวงทั้งแดนเซอร์ ทั้ง นักดนตรีทั้งคอนวอยอะไรเนี่ยน้องแบ่งบ่อยมากนะครับ บ่อยจริงๆใครเห็นด้วยคอมเมนต์มา <laughs> ยังไม่พอนะหนักกว่านั้น ที่เห็นน้องทำคือ เอา รายได้ทั้งหมดที่ตัวเองมีใน ช่วง ปิดวงช่วงปีใหม่เอามาแจกทุกคนในวงเลยคนละ2 2 คะแนน 2 คะแนน มัน200 คะแนน ทุกคน นี่หัวใจใหญ่กว่าตับจริงเด็กน้อยคนนี้กับ เรียก ครอบครัวนี้นะครับทั้งพ่อเอกแม่หน่อยอะไรเงี้ยไม่ กินคนเดียวไม่อิ่มคนเดียว เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นๆที่ ยังไม่มีรายได้เท่าน้องนะน้องรายได้เยอะก็แบ่งปันเยอะ ประเด็นที่ 4 ที่เห็น ชอบทำบุญ ไปวัดไปวา นะ ปีที่แล้ว ตั้งองค์กฐินที่บ้านนะครับจัดงานไปที่วัดหนองคูวัดบ้าน ที่บ้านน้องอยู่เนาะ เขาเรียกบ้านน้องอิงนั่นแหละ จัดงานไปที่วัดหนองคู กฐินปีที่แล้วเก็บได้เป็นล้าน เอาเงินไปช่วยโรงเรียนโรงพยาบาลอะไรเยอะแยะมากมายเลย หัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆนะ หัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆแล้วก็เคสที่ ทำให้รู้สึกประทับใจเพราะว่าแม่แม่ FC มากสุดคือ ไปเห็น ครอบครัวหนึ่งที่ลำบากมากอยู่ไม่ไกลจากศรีสะเกษมากนัก ดูจากแอปดำต่อๆนะเห็นแล้วก็ หาทางติดต่อเข้าไปช่วยเหลือ จน ครอบครัวนี้ได้บ้านหลังใหม่ นะได้ที่อยู่แบบสบายอ่ะมีอาหารการกินพร้อมอ่ะ เนี่ยมันเป็นอะไรที่ ประทับใจ เคสอื่นๆก็มีอีกไปช่วยบ้าน เด็ก ด้อยโอกาสหรือเด็ก พิการซ้ำซ้อนอะไรประมาณนี้ นะที่ ในตัวจังหวัดโอ้โห นี่เห็นแล้วก็ประทับใจ ในตัว คือถามว่า มีใครบอกใครสอนไหมคือน้องมีความรู้สึกแบบนั้นตั้งแต่แรกแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว เราเห็นจาก การวางตัวการให้เล็กๆน้อยๆจนกระทั่ง เป็นการให้ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆณปัจจุบันนี้น้อง ไปคอนเสิร์ตจาก ประเทศญี่ปุ่นกลับมา ถึงบ้านวันนี้ออกมาโพสต์เริ่มเทิมเลยว่าอยากจะช่วยเหลือคนภัยพิบัติน้ำท่วมที่เชียงรายจะติดต่อได้ที่ไหน นี่หัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆนะ น้องอิงโพสต์เองเขียนเองมั่นใจ นะไม่มีพ่อเอกไม่บอกแม่หน่อยไม่บอกแต่เพียงแต่ว่าอาจจะปรึกษาหน่อยว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยแต่น้องโพสต์ด้วยช่องของน้องเองเลย หลายคน โพสต์ ไม่ถึง2 ชั่วโมงตอนนั้นคนดูไป เป็นหมื่นคอมเมนต์ไปพันกว่าคอมเมนต์อะ ไม่ถึง2 ชั่วโมงนะ แสดงให้เห็นว่าพ่อพ่อแม่ FC เนี่ยรักน้องในความเป็นตัวตนที่หัวใจใหญ่กว่าตับ <laughs> หลายเรื่องหลายครา ไม่เคยอิ่มคนเดียว กินคนเดียวท้องแตกตายน้องแบ่งน้องให้น้องแบ่ง เยอะแยะจนพ่อพ่อแม่แม่ FC หลายคนน่ะ ไม่ได้รักแต่น้องคนเดียวเพื่อแผ่ความรักไปหาคนในวง ด้วยโอนมาลัยแบ่งให้คนโน้นด้วยพลัง FC ของน้องคนนี้ ทำให้เกิดความรักความเมตตาในวงเยอะแยะมากมายเลย นี่แหละครับ ของแท้หัวใจใหญ่กว่าตับของแท้จริงไม่จริงคอมเมนต์มา <laughs> คนเราอะถ้ามันไม่ออกมาจากความรู้สึกข้างในไม่ได้ออกมาจากความที่ตัวเองมี ตัวเองอยากจะช่วยด้วยหัวใจ มันจะทำไม่ได้ปานนี้หรอกมันจะเป็นการเสแสร้งเราดูก็รู้ ว่าคนไหนเสแสร้งคนไหนจริงเนาะ แต่น้องอิงนี่ไม่มีเลยไม่มีคำว่าเสแสร้งเลยมีแต่ออกมาจากหัวใจน้องจริงๆนะออกมาจากหัวใจน้องจริง เราถึงได้เห็นว่ามีแต่คนอยากให้น้องพอให้แล้วมีความสุขรู้เลยว่าน้องเอาไปแบ่งปันไม่ได้เอามาไว้ที่ตัวคนเดียวทั้งหมด เอาไปแบ่งปันเอาไปช่วยเหลือ สมัยก่อนถ้าใครดูนะน้องจะพูดว่าถ้ามีรายได้เยอะๆทำอะไรน้องจะบอกส่วนหนึ่งเก็บไว้ ใช้อีกส่วนหนึ่งให้พ่อแม่อีกส่วนหนึ่งจะเอาไปทำบุญ น้องพูดแบบนี้จริงๆนะถ้าได้หลายๆล้านตอนนั้นนะจำไม่ได้ว่าคำพูด ว่ากี่ล้านอะไรเงี้ย นะ สุดมากสำหรับ สาวน้อยคนนี้เนาะใครว่าสุดเหมือนลุงคอมเมนต์มา <laughs> มาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่นะ อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญ พิมพ์ใน Google Map ว่าบ้านทุ่งคาเฟ่ก็จะขึ้นนะมากินข้าวกินกาแฟด้วยกันนะบอกว่าเป็น FC น้องอิงมีส่วนลดให้ ให้ด้วยความรักในลูกสาวทำมาปีเศษๆก็มีความสุขใน